โรงเรียนสามขาสว่างวิทย์ ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยหกสิบแปด หมู่ สาม บ้านสามขา ตำบลสามขา อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ บริหารงานโดย นายเธียรชัย ประกอบเลิศ ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนายวิสันต์ พยุงวงศ์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน จำนวนห้องเรียนทั้งสิ้น สิบเอ็ด ห้องเรียน เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนสามขาสว่างวิทย์ มีระบบบริหารจัดการที่ดี มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัตลักษณ์ของโรงเรียน วินัยดี เทคโนโลยีพร้อม น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง
หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษา มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การบริหารจัดการสถานศึกษาโดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย นำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่ม พัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะการใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหาร สถานศึกษา การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ระดับความสำเร็จในการพัฒนางาน ที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การสร้างวินัยเชิงบวก เพื่อการเป็นโรงเรียนสีขาวอย่างยั่งยืน โดยใช้รูปแบบสามขาโมเดล เพื่อให้สามารถดูแลนักเรียนได้อย่างทั่วถึง เป็นระบบ และสามารถแก้ไข ยับยั้งปัญหาได้ทันท่วงที มุ่งเน้นการสร้างภูมิคุ้มกันทางร่างกายและจิตใจให้แก่นักเรียน จึงได้ดำเนินการหารูปแบบนวัตกรรม ปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice กระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ และมีคุณธรรม ผ่านกิจกรรมด้วยกระบวนการ การสร้างวินัยเชิงบวก เพื่อการเป็นโรงเรียนสีขาวอย่างยั่งยืน โดยใช้รูปแบบสามขาโมเดล ระดับความสำเร็จของผลการดำเนินการ และประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนโรงเรียนสามขาสว่างวิทย์ทุกคน ปลอดยาเสพติดและอบายมุข นักเรียนโรงเรียนสามขาสว่างวิทย์ทุกคน มีคุณธรรม มีจิตอาสา รู้จักเสียสละ ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอบายมุข ดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ครู นักเรียน ผู้ปกครอง มีความพึงพอใจต่อการดำเนินกิจกรรม โรงเรียนมีระบบการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขที่ยั่งยืน โรงเรียน ผู้บริหาร ครู ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ นายเธียรชัยประกอบเลิศ ได้รับคัดเลือกเป็นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ด้านทำคุณประโยชน์ต่อการมัธยมศึกษาไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกระทรวงศึกษาธิการ และสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ครูนักเรียนได้รับรางวัล งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด อาทิเช่น เด็กหญิงพงสุภากลักกันแสง ได้รับรางวัล ระดับเหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงสากล ประเภทหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ครูผู้ฝึกซ้อม นางณัฐการกำหนดความ นางสาวสิริวรรณแวงโส นางสาวสุธิตาสอนประสิทธิ์ ได้รับรางวัล ระดับเหรียญเงิน การแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ครูผู้ฝึกซ้อม นายประเทืองสแบงบาน นางปรียาสแบงบาน ผลจากการจัดการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การจบหลักสูตร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบหก คน เรียนจบหลักสูตรการศึกษาภาคบังคับทุกคน การจบหลักสูตร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เก้า คน จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกคน และนักเรียนเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาหรือสูงขึ้นดังนี้ ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์จำนวน สี่ คน อาทิเช่น นางสาวออนนลินโชติบุญ ผ่านการศึกษาเลือกเข้าศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ และนวัตกรรมการศึกษา สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ นางสาวสิริวรรณแวงโส คณะศึกษาศาสตร์ และนวัตกรรมการศึกษา สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ นักเรียนเข้าอบรมพัฒนาตนเองที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานกาฬสินธุ์ จำนวนหนึ่งคน นักเรียนประกอบอาชีพอิสระ ธุรกิจส่วนตัว จำนวนสามคน ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา โรงเรียนสามขาสว่างวิทย์ดำเนินการขับเคลื่อนตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ โรงเรียนใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และการสอนแบบบูรณาการ โรงเรียนได้ดำเนินการตามแผนการนิเทศภายใน และรับการนิเทศชั้นเรียนตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์ การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน หรือพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยและการรักษาวินัย